พูดถึงงาน SCBJuliusBaer ในครั้งนี้นะครับโจทย์ที่เราได้รับจากลูกค้าในครั้งนี้นะครับลูกค้าก็ให้โจทย์มาว่าอยากให้งานออกมาเรียบหรูดูแพงสะอาดแบบ SCBJuliusBaer นะครับเลยอยากให้งานออกมาสะอาดและคลีนที่สุดเราจึงเลือกใช้ดอกไม้ที่เป็นโทนสีขาวทั้งงานเลยครับผมดอกไม้ในครั้งนี้ที่เราเป็น main หลักก็คือจะเป็นกุหลาบสีขาวหรือ English Rose ที่เราเลือกมาใช้ในงานนี้ก็ใช้จำนวนเยอะอยู่เหมือนกันประมาณ10,000 กว่าดอกเลยครับผมแล้วก็จะมีไฮเดรนเยียขาวฮอลแลนด์นะครับก็จะมีทิวลิปขาวแล้วก็ ไอริสขาวแล้วก็พีโอนี่ขาวนะครับทุกอย่างที่เราพูดมาในนี้ครั้งนี้ก็สั่งเลี้ยงเป็นพิเศษแล้วก็ชิปปิ้งตรงมาจากฮอลแลนด์แล้วก็จีนนะครับผมเพื่อมาใช้ในงานนี้เลย ในส่วนของการเตรียมงานในครั้งนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่า English Rose กุหลาบเราต้องสั่งเลี้ยงให้ฟาร์มเลี้ยงเอาไว้ให้เราเพื่อจะมาใช้ในงานนี้ดอกไม้ต่างๆที่จะชิปปิ้งมากว่าจะมาถึงไทยอะไรเงี้ยครับต้องมีขั้นตอนต่างๆต้องเช็คตลอดว่าดอกไม้เป็นไงสภาพโอเคไหมขึ้นเครื่องแล้วหรือยังมาถึงไทยหรือยังเข้าห้องเย็นหรือยังอะไรกันที่มาถึงงานนี้นะครับผมก่อนอื่นต้องแบบขอขอบคุณทางโรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลนะครับผมที่อนุเคราะห์ในการเปิดแอร์ในการเตรียมดอกไม้ในครั้งนี้เปิดแอร์ได้เย็นขนาดนี้เลยครับเย็นมากเพื่อจะแบบเลี้ยงดอกไม้ในครั้งนี้เลยครับผมและอีกอย่างที่สำคัญก็คืองานนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะครับหินอีกอย่างนึงก็คือกว่าจะมาเป็นงานนี้ได้เราต้องจัด test เขาอยากให้ทำจริงเซตจริงแล้วก็จัดจริงให้ออกมาแบบเหมือนงานจริงๆเลยในครั้งนี้เราก็ต้องเซตทุกอย่างให้มันดูเป็นเหมือนในงานวันนั้นเลยลูกค้าอยากให้มันมีตัวคริสตัลมากขึ้นแล้วก็แสงเทียนมากขึ้นเราก็เลยเอาโจทย์อันนี้มาเพิ่มเข้าไปตัวอย่างให้ลูกค้าดูผลปรากฏว่าลูกค้าโอเคก็เลยออกมาเป็นงานนี้